พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบน ขณะนี้ได้มีอากาศเย็นลงและมีลมแรง โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่พัดเข้ามาจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่างแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนในลำดับต่อไป ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังแรง ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ องศาถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้า องศาถึง สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ องศาถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป จะมีฝนเล็กน้อย ร้อยละสิบของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีฝนเล็กน้อย ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ